มา เข้าได้หรือยังบร
อะไรพี่
อันนี้คือไม่ได้เสกอะไรทั้งนั้นนะ
โอ้ยเซิร์ฟอะไรกัน คือแบบนี้ต้องฆ่าให้หมดแล้ว
ใจเย็น <laughs> ปันคุงโคจิระวะวัตชิโนเถียงนาเดส อันนี้คือเถียงนาอันเนี้ย
อีหยังเดสกะ
<laughs> เถียงนานี่คือเสียใจด้วยมันมีเตียงเดียวอะเตียงหนึ่งอยู่นู่นอันนั้นคือบ้านพี่นู่นบ้านพี่ยังไม่ได้สร้าง
นันนี่เวอร์นะวาซึบาโยอาโฮ ผมจำแต่คำด่าภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยว่ะ
อาโห
อาโฮนี่มันแปลว่าอะไรวะพี่ไอ้งั่ง
เอา ไอ้งั่งไอ้โง่นั่นแหละ
แต่มันก็ยังดูสุภาพเนี่ย
ปัน <laughs> คือพี่จะบอกว่า
เออไงพี่
เอ้า ปันอยู่ไหนละคือพี่จะบอกว่า พี่มีเตียงเดียวอะ
พี่เอาวันนี้มาจากไหนที่ปรุงยาแน่ใจนะว่าไม่ได้เสก
เอาไม่ได้เสกจริงอุ้ยพี่เล่นมาหลาย EP แล้ว <laughs> ปันลองย้อนไปดูได้
โอ้เหรอโอ้
ใช่ ปันเชื่อไหมนั่น
ไลโอ fucking ไลโอ
อันนั้นนะคือบ้านพี่นะปัน ส่วนนี้คือเถียงนาเถียงนาเป็นที่ฟาร์มสำหรับการสร้างบ้านเท่านั้นเองคือหมายความว่าที่เนี่ยเป็นเถียงนาที่เอาไว้พักชั่วคราวและตัวนั้นก็คือเป็นการสร้างสถานที่
นานี่ อีกหน้า พี่พูดตอนแรกก็ผมแบบยังงงเลยอีหยังเดสกาเลย
<laughs>
เดี๋ยวพี่ตัดขนแกะมาแล้วกันเดี๋ยวผมไปหา
ปัน
ดอกไม้แค่นั้นพอละ
<laughs> ของเต็ม
เสียงมันดูแอปดีเลย
ปั้นของเต็มปั้น <laughs> ของเต็ม
อันนี้
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ปรับเกมนี้ไปโหมด
<laughs>
hard เลยดีกว่าท้าทายไง
ยังไม่ถึงไหนเลย
ท้าทายที่อะไรอ่ะ
<laughs> ปั้นปั้นปั้นนอนก่อนก็ได้นะ
ไอ้ยังไม่ทันไปถึงไหนโดนระเบิดตูดตาย
<laughs> โอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยปั้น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 
นานี่วะนะวสุบายโอ นานี่วะนะวสุบายโออาโฮ
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะ
ผมจะตายผมจะตายเนี่ย ผมจะส่งหัวใจผมจะส่งหัวใจ
เฮ้ย เฮ้ย ปั้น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 
เออ
สองขีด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 
ตีเด็ก เอาดิลุมตีเด็กอะลุมตี
อ้าวไอ้เหี้ย
มาดิสองกูตีเด็กอะแก๊งตีเด็กอะเว้ยเลย เออโดนเด็กตีละ
โดนเด็กตี สวัสดีครับสวัสดีครับตายไปซะ ปั้นนอนก่อนปั้นนอนก่อนปั้นนอนก่อน
พี่ได้ขนแกะมายังพี่
พี่ได้เลยของพี่เต็มเลยพี่
ผมได้สีมาเยอะเลย
ก็ของเต็มอ่ะเนี่ยหยิบไปหยิบไป ปั้นปลาไข่พี่ทำไม
โอเคโอเคพี่ผมรู้แล้วซอมบี้มันเข้ามาได้ยังไงจริงตรงนั้นพี่
โอเคโอเคโอเค
กำจัดไอ้กระจอกนั่นเลย
ลืมบอก ต้องออกด่วนๆแล้ว
Google แป๊บเฟรมบอยท้องได้ไหมครับ
ฮะ อะไรวะเนี่ยปั้น ปั้นช่วยพี่หน่อยอย่างหนึ่ง ช่วยนอนหน่อย
อะไรพี่
<laughs> ช่วยนอน
พี่ต้องให้คนแกอีกอันนึง
เอามาเดี๋ยวพี่กรีดให้ โอเคอ่ะ
ฆ่าแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็น
ลีลาท่ามากชักช้าอยู่นั่นแหละชักเร็วๆดิ
แล้วพี่นอนกอดเลยแล้วกัน
ผมนอนจีเลยผมนอนกลางทุ่งเลย
เฮ้ยพี่มีบล็อกทองอยู่3 อันนะสนใจไหม
อะไรนะ
บล็อกทอง3 อันเอาไปทำ
แมงปอทอด
บล็อกทองบล็อกทอง
อ๋อเหรอ ถ้านึกว่าแมงปอทอด
<laughs> เป็นไงฟาร์มขยาย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เป็นฟาร์มแบบคือตัวเนี้ย เขาเรียกว่าไงอะเขาเรียกว่า อยู่ดีกินดี <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ย creeper what the fuck เดี๋ยวกลับบ้านกัน กินเนื้อซอมบี้
แต่พื้นที่แถบนี้เนี่ยเอามานาทุ่งน้อยนี่คือสุดยอดเลยนะพี่รู้ป่ะ
ใช่ไหม มันก็ดีอยู่นะ
ที่แบบมองไปตรงนู้นเห็นซากุระอย่างสวยอ่ะ
ก็ดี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 
ไงกองเพยเนี่ย
ย่างหมูย่างอะไรได้นะฟาร์มนี่ก็เริ่มขยาย ไอ้นี่แล้ว
พูดถึงหมูผมแม่งไปเห็นคลิปใน YouTube มาไอ้เหี้ยหมูตัวนี้มีตาฮาลานนี่เชี่ยกูตบเลย
<laughs> เฮ้ยปั้นปั้นปั้นมาดูนี่
โคตรเชี่ยเลย
พี่มีภารกิจอย่างหนึ่งให้ปั้นช่วยอ่ะ พี่อยากให้ปั้นช่วยอย่างหนึ่งคือช่วยไปตัดต้นซากุระมาให้พี่หน่อย
เยอะขนาดไหนอะ
เอาสัก64 คูณ 3
ถางป่าเลย
ปั้น สนใจสกนาซึริไหม
ใช่ดิ
ตกปลาตกปลาสกนาซึริ
มันคืออะไรพี่
แล้วปั้นไปไหนแล้วทีเนี้ย
รอดู
ทำไมหาชื่อไม่เจอปั้นกลับเถียงนาแล้วเหรอ
อะไรกันนะสิริผมกำลังมาอันนี้อยู่พี่มาถางป่าโคตรพ่อโคตรแม่ป่าออสเตรเลีย
<laughs> เอาไปอยู่นู่นแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่ลงไปขุดเหมืองต่อละ
ถามเด็กไป ถามเด็กเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเด็กไม่หันมาตอบมันอยู่เทิง
ปั้นเดี๋ยวปั้นตัดต้นไม้นะเดี๋ยวพี่ขุดเหมือง
ไมคอฟฟี่
โอเคนะ อะไรกันเนี่ย
ไมคอฟฟี่เล่นมา เกือบโดนผึ้งตอด กันเลยทีเดียว
<laughs> ก็เอาเดินพึ่งต่อ
และนี่คือแบบว่าพี่ต้องอยู่นู่นถึง3 ปีแล้วพี่
โอ๊ยตกใช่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 3 ปีใช่นะ
พี่กลับมาอีกที เลย
กลับมาที่หัว
ติดมากลับมาอีกทีจากดำๆคือขาวเลย
<laughs> ก็น่าจะอย่างนั้นแหละนะ
ก็อากาศเขาเย็นนะพูดไม่ได้เยอะหรอก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เชี่ยไฟดับไฟดับไฟดับสัตว์สัตว์สัตว์ไฟในเกมไฟในเกมไฟในเกมเฮ้ยแมงแมงแมงแมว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 เฮ้ยไอ้เหี้ยดับหมดเลยไฟแมง creeper เกิดแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาทั้งสวนสัตว์เลยเมื่อกี้
<laughs>
creeper ตัวเดียวมาทั้งสวนนงนุชเลย คาปิบารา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 แล้วพี่รู้ไหมว่าสัตว์พันธุ์แท้สัตว์พันธุ์แท้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอย่างคาปิบาร่าไม่มีใครคิดจะกินมันนะแต่คนบางส่วนที่กินมันเขาบอกว่ามันรสชาติเหมือนกินเนื้อปลาผสมเนื้อหมู
เฮ้ย เอาว่าเราเอาว่าเราอะฮะ เฮ้ย
แล้วอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่พี่เจอของกินอะไรแปลกๆบ้างพี่อยากรู้มาก
เฮีย ไอ้ซอม อ๋อ creeper ฮะอะไรนะ
อยู่ญี่ปุ่นในตอนนี้คือพี่เจอของกินอะไรแปลกๆไหมแซ่บๆ
<laughs> กินก็มีไข่ปลาอะไรไม่รู้มันไข่เฮ้ยหลอน creeper ว่ะเป็นนึงนะ
Dream you too sweet for me
มันก็มีอยู่ แหละ
Oh mom she's so beautiful.
ของกินไปเอ้ย แล้วจะเอานี่ไปทำอะไรวะไอ เขาเรียกว่าอะไรวะไออะไรวะ ก้อนอะไรวะเนี่ยมันสีฟ้าๆปั้นจำชื่อมันได้ไหม
ข้าวสีฟ้า lapis เด้อ
lapis lapis lapis
Lapis เก็บไว้ก็ได้แต่เรายังไม่ได้ใช้กันเร็วๆนี้แน่
อุ้ยตกใจโอ้โหโถ่เอ้ย
เพราะอะไรเพราะเรายังกากอยู่
ตกลงมาทำไมเนี่ย
ของแต่ละอย่างยังไม่มีเหล็กเลย ต้นซากุระ
ตกใจ ได้เท่าไหร่แล้ว พี่จะเอา
ได้64อันหนึ่งได้64อันหนึ่งบล็อกแล้วก็ไออันที่สองได้32แล้ว
เอาแค่สองก็พอเนาะเอาแค่สองก็พอละแบบเอามาสร้างบ้านเฉยเอามาสร้างบ้านเฉยๆ
โอเคพี่จะไปทำอะไร พี่จะไปทำอะไรกันแน่วะสร้างศาลเจ้า
<laughs> สร้างศาลเจ้า ใช่ปั้นพี่กลับเถียงนาก่อนนะแป๊บนึงปกติเขามีแต่กลับบ้านใช่ไหมนี่กลับเถียงนา
ไปเลย เมื่อเถียงหน้า
กลับมานะ ระวังด้วยนะคิโอสเกเตะ คิโอสเกเตะระวัง
เนี่ยก็
ปั้นอยู่ไหนล่ะ
โอ้ย
ทำไมพี่มองไม่เห็นปั้น
ไอ้สัตว์แล้วจะยิงหาแม่
<laughs> ปั้นวาร์ปมาหาพี่ได้นะ
แม่งยิงจนตูดกูพุนหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสมัครลงไป โอ้น้องเขียวโอ้น้องเขียวน้องเขียวอย่าเข้ามาใกล้
<laughs> น้องเขียว น้องเขียว เรียบร้อย แล้วปั้นนอนเตียงไหนอะมัน
นอนเตียงชมพูทำไมไม่ save ให้ผมวะ เอาเตียงผมหายไปไหนอะอยู่นี่ผมขุดเตียงออกมานี่หว่า ว้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่
ไอ้ซอมบี้
ช่วยไปด้วย เฮ้ยมันเปิดประตูได้เหรอ หรือปั้นอัญเชิญมันเข้ามา
ผมน่าจะลืมปิดมากกว่า
อะไรพังเมื่อกี้
ไปตาย ขวานไม่เป็นไรพี่ผมค้าใหม่แล้ว I found love มาไอ้พวกหมูหมูมาเอากันแล้วสร้างลูกหลานมาให้กูแล้วกูมึงจะกลายเป็นอาหารไงโง่
<laughs> ตรงกันนะบางทีเฮ้ยไปปลูกแครอทหน่อยปั้นพี่ยังไม่ได้ปลูกแครอทเลย ปลูกนี่ก็ยังได้เลย สะดวกสบายดี
เนี่ย มีอยู่อันเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่เยอะเป็นสล็อตเลย พี่กู้มาจากเอ้า พังเรียบร้อย ไอหมูนี้
แต่เสียงไม้ครับพี่
ตีหมู
เดี๋ยวเป็นนึงพี่ผมจะมาทำรั้วป้องกันอันตรายรอบบ้านไปนึง
ทำงานให้พี่ปั้นต้องได้รับค่าจ้างนะปั้นดูป่ะเดี๋ยวเป็นนึงนะมีของที่จะให้เยอะ
อันนี้
ปลูกอ้อมรั้วไปก็ดีนะ
อันนี้วะนะโอซึบะก็
เนี่ยเป็นนึง อ่ะ
พี่จะให้เนื้อเน่าเหรอโอ้ยเจ๋งเลยเฮ้ยไอรุ่น
ไม่ใช่ โอเค
เฮ้ยโอ้
พี่มีอยู่3อันตอนนี้แบ่งให้ปั้น อุ้ย อาริ
ใช่ผมทิ้งให้ละ
อุ้ยอาริกาโตนะ ตอนนี้พี่ทำแปลงผักก่อน
ไอ้หน้า โอเคผมไม่ไหวแล้วผมจะไปหาค่า skeleton ไปหาค่า skeleton
อืม ได้นะ
กูโดนสาวสาวตุย
<laughs>
กูโดนสาวสาวตุยไอ้ smoking ตุย น้ำมงน้ำหมักตุย กูตุยสาวสาวอันนี้ปกติ
อ่า
สาวสาวโดนกูตุย
อ่า
อันนี้ก็เรื่องปกติกูโดนสาวสาวตุยอันนี้เริ่มไม่ปกติ
อ่า <laughs>
ที่ว่าไปแล้วพี่เอา emerald มาจากไหนอะ
เอ็มมันลอกกี่อันนะ
emerald อันเดียวอะแต่ว่าจะต้องหรือว่าพี่ฆ่ากองโจรวะผมจำไม่ได้แล้ว
อ๋อใช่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 มันมี EP หนึ่งที่พี่ไอ้ค่ายนี่
เกิดว่าพี่ฆ่ากองโจรได้มันจะมีโอกาส drop emerald ถ้าพี่ฆ่าไอ้พวกกองโจร
ถ้าปั้นอยากรู้ว่าของพวกนี้มาจากไหนปั้นสามารถไปดูได้ โปรโมทเลย
แต่คนดูเรานี่รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะพี่ทั้งผมทั้งพี่เลยแย่ละ
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงซะพี่ก็ทำไว้ให้ตัวเองดูอยู่แล้ว แต่ก็
จริงๆผมไม่ได้สนใจเรื่องคนดูเลยหรอกแต่แบบทำไว้ลงเฉยๆเป็นผลงาน
ใช่ความชอบของเราเนาะตอนนี้พี่ใช้เวลาถางป่า
พี่อยากเห็นอยู่ๆมัน
อุ้ยตกใจไก่อู้ปะโถเอ้ย
พี่อยากเห็นมันอยู่ๆเช้าไหม
ไอ้หนู ฮะอะไรนะ
อยากเห็นอยู่ๆมันก็เช้าไหมล่ะ
เฮ้ยปั้นมีหมาด้วย
หมาแต่เราไม่มีกระดูกนะ
พี่ไม่มีเหมือนกัน skeleton ปั้น skeleton โอ้ปะดา
ถ้ามีหมานี่คือแบบเราสามารถไปไหนมาไหนได้โดยการมีหมาเป็นแบ็คเลยเนี่ยแบบเรา ไม่มีกระดูก
โอ้ยไม่ไหวแล้วหนี กลับก่อน skeleton เกิด
เหี้ยอะไรวะผมกำลังยืนตัดต้นเบอร์รี่เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
กลับก่อนกลับก่อนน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 อน
เล่นแต่ตูดจริงที่แม่งเข้าจากข้างหลัง
เออ
โอ้ยเหี้ย fucking gay
นั่นอะไรวะนั่นน่ะ นี่ปั้นปลูกอะไรเนี่ยปั้นจะทำอะไร อ๋อ
ผมกำลัง
ดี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 
เก็บเกี่ยว สิ่งที่มนุษย์เรียกว่าเชอร์รี่
น่าแต่ปั้นเก็บยังไงอะ
เชอร์รี่หรือเบอร์
ปั้นหลัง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 ปั้นหลัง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  เดี๋ยวพี่ไปคราฟดาบมาให้เดี๋ยวพี่ไปคราฟดาบมาให้
ถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดานะก็ยิงหาไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั้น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 โอ๊ย ปั้นปั้นมันหลบหลังพี่ก่อนหลบหลังพี่ก่อนหลบหลังพี่ก่อน
เป็นหนึ่งผมไปคาบโลกไม่ไหวแล้วยิงอยู่นั่นแหละ
ยิงตัวเองให้ตายซะ
ผู้กล้าคุย
อืม
อุ้ยบักคำแหลกก็เลยเป็นไผ่อะ
<laughs> อะไรวะนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวไปเก็บกระดูกก่อน เฮ้ย
ไอ้สัตว์ชื่อโคตร
เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยปั้น ปั้นต้องมาดูในคลิปพี่แล้วล่ะปั้นไอ้เหี้ย creeper มันอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
นั่นดิ
แหมซอมบี้เฮ้ยมันตีไม่เข้าเลยว่ะ เอ้า ปั้น
ผมโดนต้นเชอรี่บาดตาย
สเบอร์รี่ <laughs> อุ้ยหัว
ใช่แอปเปิลทองกับน้ำยา weakness
คือพี่อยากทำแบบนี้มานานเลยเว้ยปั้น
ใจพี่
ปั้นทำไร ปั้นทำอะไร เฮ้ยปั้นลงข้างล่างปั้น
มันไม่เอาอ่ะ
creeper ปั้น creeper
มันไม่ทำมันไม่ทำอะไรผมเลย
มันจะมาทำพี่นี่แหละ
โอเคมันทำละ
นี่ ปั้นวิ่งออกมานี่ปั้นวิ่งออกมานี่สวนพี่จะพังปั้น
อย่าเข้ามานะ มึงอย่าเข้ามาแล้วไอ้เขียวกูมีไข่แล้วกูไม่ลังเลที่จะใช้มันด้วย
มันวันนี้มันวันนี้วันนี้ เอานี่เอานี่เอานี่ล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมา
โดดลงน้ำอีก
เออ
แล้วให้มันระเบิดเลยจะระเบิด
โอ้ยเจ็บ
ไม่เป็นไร มันไม่โดน damage มันเข้ามาได้ยังไงวะอยากรู้อะ
เฮ้ยนั่นดิเดี๋ยวมันอาจจะยังสว่างไม่พอหรือเปล่า
ว่าไงนะ
บิดติดแครอทเนี่ยเอาไปทำอะไร
เบ็ดแครอทมันเอาไว้ขี่หมู
<laughs> ปั้นพี่อยากทำสิ่งนี้มานานเลยปั้น นี่ไง เนี่ยฟางข้าวหลังบ้านเนี่ยบ้านเห็นไหม
เอาไว้ทำหมึก
พี่มีเมืองอยู่
เอาเหรอไม่รู้
<laughs> เอาพี่มีเมืองอยู่ อะไรป่ะปะถ้าอยากรู้เดี๋ยว
ก็เป็นหลุมหลบภัยไงโอเค
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามมา ครับของโอเค นี่
ไหนอ่ะ
ข้างล่างนี่
อุ้ย
โดดลงไปเลยโดดลงไปเลยนี่ข้างล่างนี่ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อุ้ยหัวต้าอุ้ย
เดี๋ยวพี่ไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวปั้นจะได้รู้จัก
มึงใครเนี่ยมาทำเหี้ยอะไร
<laughs> นี่พี่ตกใจ NPC
มึงใครเนี่ยมาทำเหี้ย
เนี่ยนั่นนะ เนี่ยตรงนี้หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้ โดดลงมาเลยอ่ะ
โหหลุมเยอะ
นี่แหละ
เป็นการสร้างทางได้อาชีระมาก
ไม่มีทอช มีไหมปั้นมีไหม มันต้องตรงไปข้างหน้าอีกอะ
ไม่มีเลย
ข้างในมันยังมีสิ่งที่พี่ยังไม่ได้สำรวจอยู่ มันค่อนข้างกว้างเลยนะ หาขุดโอ๊ย เอ้า
โอ้ยมีไก่ด้วย
ไก่มาได้ไงวะ ซอมบี้อยู่ไหนวะ
ผมโยนไข่ใส่พี่เมื่อกี้มันกลายเป็นไก่เฉยเลย
อ๋อ <laughs> โอ๊ยปะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
อยู่ญี่ปุ่นต้องโดนโยนไข่ใส่
<laughs> งั้นปั้นขุดเหมืองเลยนะเดี๋ยวพี่ไปทำฟาร์มต่อแล้ว
ผมมีความต้องการในทอสไม้นี่หว่าโอเคตอนนี้เป็นละ
เดี๋ยวพี่มี เดี๋ยวครับเตาให้ <coughs>
อุ้ยมี badger ด้วยเหรอ
มันมาบุกพี่อ่ะ
เนี่ย badger เนี่ย
พี่ก็เลยฆ่ามัน
เป็นการทำทางที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สมกับเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆ
มันไม่มีอะไรหรอกเนี่ย ไม่มีอะไรละ
เดี๋ยวผมคราฟดาบแล้วนึง
ครับดัก เดี๋ยวดูลาดเราก่อน
เอาดาบเอาดาบเอาดาบ
มีอะไรเพิ่ม
คุยเลยอ่ะ
สวย
ทำไมอ่ะ